ขบวนแห่ดอกไม้วันหลังสงกรานต์ของบ้านอาฮีต้องถือว่ายิ่งใหญ่จริงๆครับ มีริ้วขบวนความยาวไม่น้อยกว่า1 หรือ 2 กิโลนะครับ ต้องถือว่าประเพณีเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับพ่อตู้แม่ตู้ อายุ 97 ปี 94 ปี บอกว่าเกิดมาก็เคยเห็นเลยครับ ประเพณีแห่ดอกไม้ แต่ที่นี่นะครับก่อนที่จะมีประเพณีแห่ดอกไม้ หลังวันสงกรานต์นะครับ ก็จะมีประเพณี ข้าวพันก้อนนะครับ ข้าวพันก้อนก็คือ ในช่วงเวลากลางคืนของ วันที่จะหมดวันสงกรานต์นะครับ ก็คือ หลังจากวันสงกรานต์นะครับ ในช่วงประมาณตี 3ตี 4ชาวบ้าน ในชุมชนละแวกของอาฮีครับ ก็จะนำข้าวมารวมกันที่บ้านผู้นำอาจจะเป็นบ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือบ้านอบตหรือนายกอบต แล้วก็นำมานึ่ง เมื่อนึ่งแล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนเป็นพันๆก้อน หลังจากได้พันก้อนแล้วก็มานำถวายตามวัดในหมู่บ้านครับ มีกี่วัดก็ไปถวาย การถวายนั้นเขาจะมาประมาณช่วงเวลาของประมาณ 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาในช่วงนี้ครับ ทุกคน ชาวบ้านที่มานะครับ ก็จะไป ปลุกให้พระสงฆ์องค์เจ้าท่านลุกขึ้นมาเพื่อให้ รับถวายข้าวพันก้อนแล้วหลังจากนั้นก็ขอศีลขอพร ในประเพณีแห่ดอกไม้ ของบ้านอาฮีนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆ ประเพณีบุญเดือนหก เขาบอกว่าถ้าปีใดนะครับไม่ได้ทำก็จะทำให้ฟ้าฝนนั้นไม่ตกต้องตามฤดูกาลถ้าปีใด ทำประเพณีข้าวพันก้อนและแห่ดอกไม้ ประจำหมู่บ้านนะครับ ก็จะทำให้พืชผลข้าวบริบูรณ์นะครับ